สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอธิบาย การทดลองที่ 7 นะครับ เรื่อง Array 2 มิติและหลายมิติ การทดลองที่ 7.1 นะครับ อาจารย์ให้โค้ดมาเป็นแบบนี้นะครับ และอาจารย์โจทย์คือว่าจงปรับปรุงแก้ไขโปรแกรมเพื่อให้สามารถรับค่าข้อมูลจำนวนเต็มไปเก็บไว้ใน Array โดยใช้คำสั่ง scanf แทนการกำหนดค่าเริ่มต้น โดยให้ผลของโปรแกรมเหมือนเดิม ก็จะได้มาเป็นโค้ดอันนี้นะครับ กด run รันเสร็จนะครับ เราก็จะใส่เลขนะครับ หลังจากใส่ค่าเสร็จนะครับ เรากด enter เนาะนี่ครับก็จะขึ้นมาเป็นค่าตามนี้เลยนะครับผม ต่อไปครับ เพิ่มการคำนวณหาค่าเฉลี่ยของทุกจำนวนใน array และแสดงผลก่อนจบโปรแกรมนะครับ แล้วก็ตัดไปตอนใส่ค่าเสร็จนะครับ ในใบงานที่ 7.2 นะครับ ใช้ array 2 มิติเพื่อจัดเก็บแมทริกซ์และคำนวณต่างๆเกี่ยวกับแมทริกซ์นะครับ กดรันมันครับ มันจะถามว่าให้เลขของเรามีกี่แถวกี่บรรทัดนะครับ ก็คือ3คูณ3ต่อมานะครับ ในแถวที่ 1นะครับ ก็คือเลข 1 2 3 แถวที่ 2 นะครับ ก็คือ 4 5 6 แถวที่ 3 นะครับ ก็คือ 7 8 9 นะครับ ต่อมานะครับ ในเมทริกซ์ B นะครับ มันจะถามเหมือนกันนะครับว่าให้ใช้กี่แถวกี่บรรทัดนะครับ ก็คือ3คูณ3เหมือนกันนะครับ แถวที่ 1 ของเมทริกซ์ B นะครับ ก็คือลบ 1 1 0 นะครับ ต่อมาแถวที่ 2 นะครับ คือ 5 9 ลบ 2 นะครับ และในแถวที่ 3 ครับ คือ 0 4 และ 12 นะครับ กดรันครับ และนี่ก็คือค่า c ครับ ค่าเมทริกซ์ c ก็คือเท่ากับ a บวก b นะครับ ก็จะได้แบบนี้ครับ ต่อมานะครับ ในใบงานที่ 7.3 ครับ โจทย์ว่าให้ว่ามีชั้นวางหนังสืออยู่หลังหนึ่ง มีชั้นทั้งหมด 2 ชั้น วางหนังสือได้ชั้นละ 5 เล่ม มีการเก็บข้อมูลของหนังสือราคา จำนวนหน้า และน้ำหนัก ให้ประกาศ อาร์เรย์ 3 มิติ ในการเก็บข้อมูล และโจทย์สั่งมาว่าจงเขียนฟังก์ชันเพื่อค้นหาราคาสูงสุดของหนังสือทั้งหมด จำนวนหน้าน้อยที่สุดของหนังสือทั้งหมด และน้ำหนักเฉลี่ยของหนังสือในชั้น นี่นะครับ ข้อมูลก็จะอยู่ในใบงานนะครับ แล้วก็โค้ดที่เขียนมาได้ก็ประมาณนี้นะครับ มาลองกันดูครับ นี่นะครับก็คือราคาสูงสุดก็อยู่ที่ 2,015 บาทนะครับจำนวนหน้าที่น้อยที่สุดก็คือ 25 หน้านะครับ น้ำหนักเฉลี่ยของชั้นศูนย์นะครับ ก็คือ 453.64 นะครับ น้ำหนักเฉลี่ยของชั้นที่ 1 นะครับ ก็คือ 196.15 นะครับ โจทย์ต่อมานะครับ ให้มาว่าจงเขียนฟังก์ชันเพื่อแสดง เลเวลและ Book Position ของหนังสือที่มีจำนวนหน้ามากที่สุดนะครับ ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับโค้ดนี่ครับเริ่มแต่แรกมารันเลยนะครับ อันนี้ก็คือเราเพิ่มมาจากโค้ดอันเดิมนะครับ ก็คือจำนวนหน้าที่มีมากที่สุดของชั้นหนังสืออันนี้ก็คือ 500 หน้านะครับ ต่อมานะครับ โจทย์ข้อที่ 2 นะครับ จงเขียนฟังก์ชันเพื่อแสดงเลเวลและ Book Position ของหนังสือทุกเล่มที่มีน้ำหนักมากกว่า 500 นะครับผม ก็ได้โค้ดมาประมาณนี้ครับ เราลองมารันกันเลยนะครับ อันนี้ก็เติมแก้ไขจากโค้ดแรกนะครับ ก็คือชั้นที่ 1 นะครับ เอ้ย ชั้นที่ 0 นะครับ มีหนังสือที่มีน้ำหนักมากกว่า 500 ก็คือ 858.70 นะครับ แล้วก็เล่มที่ 2 นะครับ เล่มต่อมาก็คือชั้นที่ 0 เหมือนกันครับ ก็คือน้ำหนัก 952 นะครับ และต่อมานะครับในชั้นที่ 1 นะครับ ก็คือน้ำหนัก 575 นะครับผม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ